สวัสดีค่ะ วันนี้มาโม Channel นะคะในเกม Evade อีกเช่นเคยทุกคน Evade อีกแล้ว เพราะว่า อีเวนต์เนี่ย มันยังไม่เสร็จสักที แต่อาจจะมี EP ถึงไม่รู้ว่าจะหมดไหมไงทุกคน แต่เราพยายามให้ทุกคนชมดูนะว่า ถ้ามันแบบ 400 อันเนี้ย กับ 300 แล้วก็ 100 ที่อยู่แบบอันสุดท้ายเนี่ย มันแบบเป็นยังไง ถ้ามันก็แพงแค่ไหน เราก็อย่างน้อยก็ให้ทุกคนได้รู้แล้วเนาะ โอเค แต่วันนี้เราจะพาทุกคนมา เก็บ ซื้ออีก2อันนี้ แล้วก็ จะได้มาดู tier นี้กันนะ โอเคนะ เพราะว่าเราต้องซื้ออีก2อย่าง เนี่ยก็น่าจะเป็น2อย่างนี้แหละ เอาน้อยๆก่อนมันจะได้ไปเร็วๆนะ ไม่จำเป็นต้อง60นะ 20 กับ 25 ก็คือ 45 พอดี เราค่อยมาดูอันนี้ แต่อันนี้234เลย มาเริ่มกัน เพื่อจะปลดล็อก tier ต่อไปนะทุกคน กลางเกมอีกแล้ว อีกเช่นเคย <laughs> เกมนี้เสียงดังมาก ทำไมตานี้มันเป็นอะไรอะมันเป็น infect เหรอ ทำไมมันมี Nextbot หน้าตาเดียวกันหมดเลย เป็นติดเชื้อปะเนี่ย เมื่อกี้เรียกรถบัส เสียงเพื่อนล้มแบบ เอ๊ะ เอ้า โอ้เสียงตีกันมากเลยทุกคนเมื่อกี้ แต่ถ้าเสียงดังเกินทุกคนก็ลดได้นะ แบบนี้ดีกว่า ไม่เคยเล่น เป็น normal หมดเลย ก็คือน่าจะไม่ยากหรอก แต่ว่าบางแบบมันไม่ค่อยมีลูกอมเกิดอะ น่าจะนะช้านิดนึง แต่คลิปนี้พยายามจะไม่ให้เหมือน 20 กว่านาทีเหมือนคลิปก่อนๆนะทุกคน อาจจะแค่ 10 กว่านาทีนะ พยายาม เพราะเราแค่ซื้อแค่ 45 2 อันนั้นเอง ก็คือ 20 กับ 25 บวกกันเป็น 45 เนาะ ก็ จะได้ไปดู tier ต่อไป แต่เขาทำแบบดีมากเลยนะ คือแบบมันน่าอยู่มา โอ้ my god โอเค ไม่น่าอยู่ละ ฝนตก มันมืดอะ ไม่ชอบอะ แต่ว่ามันทำให้มองเห็นลูกอมแบบชัดขึ้นนะ เพราะลูกอมมันจะเรืองแสง <laughs> นีออน <laughs> มันจะนีออน อยากได้ถุงใหญ่อะ candy ถุงใหญ่ มันดีนะ ดีมากเลย ทำให้เราไม่ค่อยเสียเวลา แต่แค่นี้เราก็ได้ของจากฮาโลวีนเยอะมากๆแล้วนะทุกคน เพราะว่าเสร็จไปแล้วเหมือนจะเป็น2 tier นี่เนาะ แล้วพอมา tier 3 แต่อันสุดท้ายอะแพงจริง 400 แพงมาก อ๋อเห็นละ มันเกิดอยู่บน เดี๋ยวขึ้นไปเอา เพิ่งรู้นะว่าเกมนี้มันปีนได้เหมือนกันเนี่ย แต่เหมือนจะเคยบอกทุกคนไปละรอบนึง มันปีนได้ น่ารักจัง แต่แบบนี้มันหาลูกอมยากยังไงไม่รู้ ถ้ามันไม่เกิดที่โล่งๆ มันไปเกิดในตึกมันก็มองไม่เห็นไง เพราะถ้าเข้าไปมันจะเสียเวลามากๆเลยทุกคน เราไม่อยากเข้าไป แต่แค่พยายามแบบเดินขึ้นไปบนชั้นนะ เผื่อฟลุกเจออะไรอย่างงี้ เพื่อนก็อยู่นี่นะ ไม่ก็ร่วง เพื่อนจอยมาอีกแล้วอะ ทำไมเพื่อนชอบเล่น Nextbot กันจังเลย ไม่ใช่ Nextbot เพื่อนชอบเล่น Evade กันจังเลย เมื่อกี้เห็น Nextbot เลยพูด Nextbot ทุกคน แต่ตึกมันน่ารักมันมีสีอะ หรือว่าเราควรเข้ามาลึกๆบ้างวะ เผื่อจะเจอ แต่ไม่น่าเจอหรอก โอ้มันเห็นอยู่นะตรงนู้น แต่ไม่ได้เป็นนันใหญ่ โอ้ my god ล่องหนต่อหน้าเลย คือลูกอมมันมีเวลามาแล้วมันก็มีเวลาไปอะ เศร้า แล้วมันไปอยู่ไหนบ้างไหมอ๋อ อยู่นี่ อย่าเพิ่งหายไปนะ ขอเก็บก่อน ไม่นะ pop cat อยู่ข้างบน เห็นนะ pop cat อยู่ข้างบน มีข้างล่างอยู่อันหนึ่งอะ เดี๋ยวลงไปเก็บ โอ้ my god เพื่อนลากมาหาเราทำไมเนี่ย ทำไมเขาล้มกันเต็มเลยอะแย่ละ เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาล้ม โอ๊ย โดดลงมาอยากมาช่วยเพื่อนไง แล้วคือมัน โอ๊ย อันนี้มันเป็นบั๊กไหม จมในน้ำแล้วถ้าน้ำลึกมันก็ลงมาใต้น้ำแล้วเขาจะช่วยเรายังไงก่อน หรือว่ามันไม่ใช่บั๊ก น้ำสามารถว่ายลงมาได้หรือเปล่า นี่เสียงอะไรเนี่ย เสียงเราจมน้ำเหรอ อะไรเนี่ย <laughs> ปีนได้ไหม ปีนขึ้นไป แล้วทางปีนมันก็มีไม่กี่ทางด้วยนะทุกคน เพราะว่าทำไมเขามาจมตายกันในนี้ เพื่อนว่าลงมาได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม แต่ไม่เป็นไรเวลามันใกล้หมดละ เราน่าจะแค่ล้ม แต่เรายังไม่ตายกันแบบสมบูรณ์ทุกคน <laughs> เศร้ามาก แต่ละอย่าง น้ำเนี้ยห้ามตกไปเลยอ่ะ ขอรีเซ็ตแบบ จะได้รู้ไม่อมเท่าไหร่ละ30เหรอ เก็บอีก15ได้มั้งเนี่ย มา อยากเข้าตั้งแต่ตอนก่อนที่มันจะเริ่มเกม จะได้เผื่ออยู่ได้ครบ3นาที รู้สึกว่าอีเวนต์เนี้ยมันเก็บไม่ยากนะ แต่ว่าจุด spawn ไม่ค่อยมีแค่นั้นเอง เรา70แล้วเนี่ย เพิ่งรู้เนี่ย ว่า70 70ตั้งแต่ตอนไหน ล่าสุดยัง69อยู่เลย เฮ้ย ลูกอม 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 อ๋อ ลูกอม ตกมาไม่เจ็บ ดีมาก เดี๋ยวนะ อันนี้คือเพื่อนไปร่วมไหน โอ้ my god แย่ละทุก คน
Never back down, never what?
You are my nanny bot.
Yeah, I want it louder though. Never back down, never what?
โอ้เราอาจจะไม่ลงไปช่วยอ่ะ ทุกคนเราอาจจะขออนุญาตไม่ลงไปช่วยเพื่อนนะ ไม่รู้ว่าเวลามันอุ้มมือเข้ามาจากน้ำแล้วมันจะปีนบันไดได้ไหม
Never back down, never.
แล้ว Nextbot ก็ตามขนาดนี้ว่ายน้ำไม่เร็ว Nextbot ตามทันแน่ โอ้ โอ้ ตก เห็นมันมีลูกอม บนตึกเนี้ย แต่น่าจะไม่ทันมั้ง ทางขึ้นอยู่ไหนไม่รู้เลย เอาแนว เอาอยู่นี่ ไม่ทันจริงๆด้วย เดี๋ยวหาอันใหม่ แต่มันแค่ชิ้นเดียวน่ะไม่เป็นไรหรอก นี่คือเพื่อนที่ตายกันนี่คือไปจมน้ำกันหมดใช่ไหมเนี่ย อย่าเพิ่งหายไปเรามาแล้ว <laughs> บอกลูกอมได้ด้วยนะ ไม่เห็นมีอีกชิ้นหนึ่งอยู่ข้างหลังตึกเหลือง อ่ะนี่ปีนขึ้นมาทำไมเนี่ย ถ้าไม่มีเสียง Nextbot มันทำให้เกมมันชิลมากเลยนะทุกคน ไม่แบบชิลๆแต่ถ้ามีเสียงเราก็ไม่รู้ Nextbot มาเมื่อไหร่ อ้าวเวลาใกล้หมดแล้ว เออ สวาย ดีใจ อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย รีเซ็ตแป๊บ เต้นแล้วก็ตุย 78 ได้ละ เป็นหน้ากากตัวตลกกับหมวกนะทุกคน แล้วก็ไป tier ต่อไปได้แล้ว นี่ไงทุกคน นี่ไง ของอันนี้ 3 อันเนี้ย สีเดียวกัน ราคาเดียวกัน แต่เขาให้เลือกมาว่าคุณจะเอาสีอะไร ในการซื้อ มี3สีให้เลือกนะทุกคน ราคาเดียวกัน อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ในวิชั่นปะ หรือว่าเป็นแค่อ c เซสซอรี่ไม่รู้เหมือนกัน อยากได้อันเนี้ย ถ้าบางอันสำหรับ tier เนี้ยเราคิดว่าเราเก็บไม่หมดแล้วเราแบบอยากได้ tier ต่อไปเนี่ย เราก็ซื้อแค่4อย่างใน tier นี้พอทุกคนแล้วเราก็ไปซื้อใน tier ต่อไปที่เราต้องการเลย แต่ถ้า tier ต่อไปเรื่อยๆมันก็จะเหมือนจะแพงขึ้นด้วยนะทุกคน ยกตัวอย่าง tier แรกมัน1 2 3มันจะไม่แพงไงทุกคน แต่ถ้ามากไปกว่านี้คือเริ่มต้นอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ แบบ40อะไรเงี้ย มันจะแพงไงทุกคน แต่มันก็มีประมาณนี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยว พาไปดูสิ่งที่เราได้มา เพิ่งซื้อ name tag ทุกคนเป็นสีแดง <laughs> ได้มาจากอีเวนต์นี้เหรอ ก็ มีอยู่เป็นเอฟเฟกต์5อย่าง อันที่ใส่อยู่1 แล้วก็มีอีก4อย่างที่เป็นอันนี้ทุกคน นี่ อันนี้ อันนี้ แล้วก็ นี่ ก็นี่ แต่สองอันนี้น่ากลัว <laughs> มันไม่เหมาะ มันไม่เข้ากับตาเรามัน อันนี้แหละ น่ารักสุดละ แล้ว accessory ก็จะได้เป็นพวกประมาณนี้ทุกคนเนี่ย ได้มา 4 อย่าง ก็เยอะอยู่นะ เนี่ย น่าจะ4 อย่างเนาะ แล้วก็ได้มา2อันนี้ด้วย เป็นแค่เหมือนชุด costume แล้วก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ แล้วก็มีอะไรนะ อันเนี้ย ท่านี้น่ารักมากเลย แล้วก็มีท่าซอมบี้ด้วย แล้วก็ เล่นเกม ก็จะมีเป็น flashlight แล้วก็ lantern grappling hook แล้วก็ radio cola ด้วย light น่าจะทั้งสองอันนะทุกคน อันนี้ก็เซนเซอร์ แล้วก็ landmine barrier แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรละ แต่ในอนาคตถ้าได้อัดอีกหรือทำ EP ต่อๆไปก็อาจจะมีมาให้ดูต่อว่าเราได้อะไรมาบ้างนะทุกคน ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย